ขณะนี้คุณกำลังรับฟัง ช่อง BibleStep พูดคุย ค้นหาความจริง ตามพระวจนะในพระคัมภีร์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ BibleStep ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะสำหรับความคิดเห็นคำถามต่างๆ ที่ส่งเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ หลังจากตอนที่เราคุยกันเรื่องของประทานฝ่ายวิญญาณไป เราดีใจมาก ๆ ค่ะ ที่เนื้อหาได้เป็นประโยชน์ แล้วก็ กระตุ้นให้เกิดการพูดคุยกันต่อนะคะ ก็อยากจะย้ำอีกทีนะคะว่าสิ่งที่เรานำเสนอไปเนี่ยเป็นการศึกษาทำความเข้าใจว่าพระคัมภีร์จริง ๆ แล้วบอกอะไรเราบ้างในเรื่องต่างๆ ซึ่งก็นับว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ที่เราควรจะรู้ให้มันชัดเจน เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง แล้วก็เป็นประโยชน์กับตัวเราเองค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วก็การที่ผู้ฟังหลาย ๆ ท่านนะครับนำไปศึกษาต่อยอด หรือว่ากลับมาแลกเปลี่ยนมุมมองกันแบบนี้ เป็นเรื่องที่ดีมาก ๆ เลยครับ เหมือนเราได้ช่วยกันตรวจสอบความเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยทำให้เราเห็นภาพที่มันกว้างขึ้น ลึกขึ้นด้วยกันครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็จากคำถามที่ส่งเข้ามานะคะ ก็มีหลายท่านเลยที่ยังสนใจเรื่องไฟนะคะ ที่มีการพูดถึงในพระคัมภีร์ รวมถึงอีกหัวข้อหนึ่งที่มักจะเป็นที่สงสัยกันเสมอนะคะ ก็คือเรื่องการถูกผีสิง ว่าตกลงแล้วในมุมมองของพระคัมภีร์เนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึก2ประเด็นนี้กันค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องไฟก่อนเลยดีไหมคะ มีข้อความซึ่งมาจากคำพูดของยอห์นผู้ให้บัพติศมา ท่านพูดไว้ประมาณว่าท่านให้บัพติศมาด้วยน้ำนะ เพื่อแสดงการกลับใจ แต่จะมีผู้หนึ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าท่านกำลังจะมา ผู้ซึ่งจะให้บัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟ ไอ้คำว่าและด้วยไฟตรงนี้ล่ะค่ะที่เป็นจุดที่ทำให้เกิดคำถามว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่คะ
ใช่ครับ จุดนี้เป็นจุดที่ต้องพิจารณาบริบทแวดล้อมตอนที่ยอห์นพูดอย่างละเอียดเลยครับ ต้องไม่ลืมว่าตอนนั้น ยอห์นไม่ได้กำลังเทศนาให้กับกลุ่มคนที่กลับใจเชื่อแล้วเท่านั้นนะครับ แต่ท่านกำลังกล่าวกับฝูงชนจำนวนมาก ซึ่งในนั้นก็มีพวกผู้นำศาสนา อย่างเช่นพวกฟาริสี สดุสีปะปนอยู่ด้วย ซึ่งเป็นกลุ่มที่ยอห์นตำหนิค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับ ท่านถึงกับเรียกว่าเจ้าชาติงูร้าย แล้วก็ตั้งคำถามเชิงท้าทาย เชิงตำหนิว่าใครเตือนพวกท่านให้หนีจากพระอาญาหรือการลงโทษที่จะมาถึงนั้น จะเห็นว่าบรรยากาศตอนนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของการประกาศข่าวดีอย่างเดียวนะครับ แต่มีการเตือนเรื่องการพิพากษาอย่างเข้มข้นด้วย
อ๋อ ค่ะ แสดงว่าโทนของการพูดเรื่องบัพติศมาด้วยพระวิญญาณ แล้วก็ด้วยไฟเนี่ย มันเกิดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศของการเตือนเรื่องการพิพากษาหรือการลงโทษ ไม่ใช่แค่เรื่องการรับพระพรหรือสิ่งดีๆอย่างเดียว แบบนี้ก็ตีความคำว่าไฟได้ต่างออกไปสิคะ
ถูกต้องครับ บรรยากาศของการพิพากษามันชัดเจนมากในคำพูดถัดๆมาของยอห์นเลยครับ ท่านเปรียบเทียบภาพให้เห็นเลยว่า พระองค์ผู้จะมาภายหลังคือพระเยซูเนี่ยนะครับ พระหัตถ์ของพระองค์ถือพลั่วพร้อมแล้ว และจะทรงชำระลานข้าวของพระองค์ให้ทั่ว พระองค์จะทรงเก็บข้าวสาลีของพระองค์ไว้ในยุ้งฉาง แต่พระองค์จะทรงเผาแกลบด้วยไฟที่ไม่รู้ดับ ภาพนี้ชัดเจนมากนะครับ ข้าวสาลีก็คืออุปมาหมายถึงผู้เชื่อหรือผู้ที่กลับใจอย่างแท้จริง
ค่ะ
ส่วนแกลบก็คือผู้ที่ไม่เชื่อ หรือผู้ที่ไม่ยอมกลับใจ ซึ่งจะถูกเผาทำลายด้วยไฟที่ไม่รู้ดับ มันสอดรับกับคำเตือนเรื่องพระอาชญา หรือพระพิโรธที่จะมาถึงนั่นเองครับ
เข้าใจภาพรวมมากขึ้นแล้วค่ะ ทีนี้พอย้อนกลับมาดูคำว่าบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟเนี่ยไอ้คำเชื่อมว่าและตรงนี้มันเปิดช่องให้ตีความได้ยังไงบ้างคะ
คำว่าและตรงนี้นะครับทำให้นักวิชาการพระคัมภีร์มองความเป็นไปได้หลักๆ อยู่ 2 มุมมองครับ ซึ่งให้insight หรือความเข้าใจที่สำคัญต่างกันเลย มุมมองแรกเขาเรียกว่า two distinct baptisms นะครับ หรือ 2 บัพติศมาที่ต่างกัน คือมองว่ายอห์นกำลังพูดถึงบัพติศมา 2 แบบที่จะเกิดขึ้น แบบแรกคือบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งมีไว้สำหรับผู้ที่กลับใจและได้รับความรอด เปรียบเหมือนข้าวสาลีที่จะถูกรวบรวมไว้ ส่วนแบบที่ 2 คือบัพติศมาด้วยไฟ ซึ่งอันนี้มีไว้สำหรับการพิพากษาลงโทษ ผู้ที่ไม่เชื่อและไม่กลับใจ เปรียบเหมือนแกลบนะครับ ที่จะถูกเผาด้วยไฟที่ไม่รู้ดับ ซึ่งมุมมองนี้ก็จะสอดคล้องมากๆ กับภาพการแยกข้าวสาลีออกจากแกลบ แล้วก็การเผาแกลบในข้อความถัดไปที่ยอห์นพูดถึงครับ
อืม
ส่วนมุมมองที่ 2 เป็นการมองในเชิงภาษาศาสตร์ที่เรียกว่า hendiadys hendiadys นะครับ
เฮนไดอาดิส
ครับ ซึ่งเป็นการใช้คำสองคำเพื่อสื่อความหมายเดียว หรือเสริมความหมายกันนะครับ ในกรณีนี้ไฟไม่ได้หมายถึงบัพติศมาอีกประเภทหนึ่ง แต่หมายถึงคุณลักษณะ หรือว่าฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะมานั้น มีลักษณะเหมือนไฟ คือมาเพื่อชำระล้างให้บริสุทธิ์ หรือมาพร้อมกับพลังอำนาจ ความร้อนรน คล้ายๆ เวลาเราพูดว่าเดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยนะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งจริงๆ ก็คือเน้นเรื่องความปลอดภัยในการเดินทางเรื่องเดียวนั่นแหละครับ ในมุมมองนี้ ไฟไม่ใช่บัพติศมาอีกชนิดหนึ่ง แต่เป็นการขยายความว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะประทานให้นั้น ทรงมีฤทธิ์อำนาจ มีพลังเหมือนกับไฟนะครับ
แล้วเราพอจะมีหลักอะไรช่วยให้น้ำหนักไหมคะว่า แนวทางไหนน่าจะตรงกับเจตนาของยอห์นในบริบทนี้มากกว่ากัน
ถ้าเราดูข้อความที่ตามมาติดๆกันในมัทธิวบทที่ 3 ข้อความถัดไปเลย ยอห์นพูดถึงการเผาแกลบด้วยไฟที่ไม่รู้ดับ การใช้คำว่าไฟอย่างชัดเจนในบริบทของการพิพากษาลงโทษทันทีแบบนี้ทำให้การตีความบัพติศมาด้วยไฟในประโยคก่อนหน้า ดูเหมือนจะเป็นภาพคู่ขนานกับการเผาแกลบนี้มากกว่าครับ คือมองว่าไฟในทั้งสองประโยคน่าจะหมายถึงไฟประเภทเดียวกัน คือไฟแห่งการพิพากษา
หมายความว่าเพราะประโยคถัดมาพูดถึงไฟพิพากษาชัดเจน ไฟในประโยคก่อนหน้าก็น่าจะสื่อถึงความหมายเดียวกันไปด้วย เพื่อให้เนื้อความมันสอดคล้องกัน
ลักษณะการวางข้อความคู่ขนานกันแบบนี้ทำให้แนวคิดเรื่องบัพติศมาสองแบบที่ต่างกันแบบแรก ดูจะมีน้ำหนักมากขึ้นในบริบทนี้
นอกจากนี้ถ้าเราดูคำเทศนาของยอห์นในพระธรรมลูกา ซึ่งบันทึกเหตุการณ์คล้ายกัน ก็จะเห็นการเน้นย้ำเรื่องการพิพากษาด้วยคำพูดที่รุนแรงไม่แพ้กัน ขวานวางไว้ที่โคนต้นไม้แล้ว สนับสนุนบรรยากาศของการเตือนเรื่องการพิพากษาเป็นหลักครับ
แสดงว่าเมื่อพิจารณาทั้งน้ำเสียงของยอห์นภาพเปรียบเทียบที่ใช้ข้าวสาลีแกลบ และโครงสร้างข้อความที่ตามมา มันดูจะชี้ไปในทิศทางว่า ไฟในที่นี้น่าจะเกี่ยวข้องกับการพิพากษา
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ ทีนี้ลองมาพิจารณาจากมุมมองที่กว้างขึ้น ดูจากข้อสังเกตอื่น ๆ ในพระคัมภีร์ใหม่เพิ่มเติมกันบ้างนะครับ ข้อสังเกตแรกที่สำคัญมากคือ การที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือผู้เชื่อ แล้วมีสัญลักษณ์ของไฟปรากฏให้เห็นจริง ๆ เนี่ย ในพระคัมภีร์ใหม่ทั้งเล่ม มีบันทึกไว้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับ
ครั้งเดียว
คือเหตุการณ์ในวันเพนเทคอสต์ครับ หลังพระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์แล้ว ตามที่บันทึกในหนังสือกิจการบทที่ 2 ที่บอกว่ามีเปลวไฟสันฐานเหมือนลิ้นปรากฏแก่พวกเขา กระจายอยู่บนตัวพวกเขาทุกคน แล้วพวกเขาก็เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เริ่มพูดภาษาต่างๆ ครั้งนั้นมีเปลวไฟปรากฏพร้อมกับการรับพระวิญญาณจริง ๆ ครับ
อ๋อเหตุการณ์วันเพนเทคอสต์นี่เอง ที่เป็นจุดเริ่มต้นคริสตจักร แล้วมีกรณีอื่นๆไหมคะที่มีการรับพระวิญญาณเหมือนกัน แต่ไม่มีเปลวไฟปรากฏ
มีครับ และมีหลายครั้งด้วย ตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ เลยคือกรณีที่บ้านของนายร้อยโครเนเลียส ที่เป็นนายร้อยชาวโรมันคนแรก ๆ ที่เชื่อพระเจ้านะครับ ในหนังสือกิจการบทที่ 10 ขณะที่เปโตรกำลังเทศนา พระคัมภีร์บอกว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จลงมาสถิตกับทุกคนที่ฟังพระวจนะ เพราะพวกเขาได้ยินคนเหล่านั้นพูดภาษาแปลก ๆ และสรรเสริญพระเจ้า ทุกคนได้รับพระวิญญาณพูดภาษาแปลก ๆ เหมือนวันเพนเทคอสต์เลย แต่ไม่มีการบันทึกเลยครับว่ามีเปลวไฟปรากฏให้เห็น
นั่นสิคะ แสดงว่าการรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่จำเป็นต้องผูกติดกับสัญลักษณ์ไฟเสมอไป การมีเปลวไฟในวันเพนเทคอสต์จะเป็นกรณีพิเศษ
ถูกต้องครับ วันเพนเทคอสต์เป็นเหตุการณ์เปิดตัว เป็นครั้งปฐมฤกษ์อาจจะมีสัญลักษณ์พิเศษเกิดขึ้น แต่ไม่ใช่รูปแบบมาตรฐานของการรับพระวิญญาณเสมอไป ดังนั้นการจะด่วนสรุปว่าบัพติศมาด้วยไฟที่ยอห์นพูด หมายถึงการรับพระวิญญาณที่มาพร้อมไฟเสมอ อาจจะไม่รอบคอบนัก เพราะการรับพระวิญญาณในกรณีอื่น ๆ ส่วนใหญ่ไม่ได้กล่าวถึงสัญลักษณ์ไฟเลย
เข้าใจประเด็นนี้แล้วค่ะ ช่วยให้แยกแยะได้ดีขึ้น
ข้อสังเกตที่ 2 คือ ความหมายโดยทั่วไปของคำว่าไฟ ในภาพรวมของพระคัมภีร์ครับ ส่วนใหญ่แล้วเมื่อพระคัมภีร์พูดถึงไฟ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไฟที่มาจากพระเจ้า มักจะเกี่ยวข้องกับแนวคิดเรื่องการพิพากษา การชำระล้างความชั่วร้าย หรือการเผาผลาญทำลายเสียมากกว่า ที่จะหมายถึงแค่พลังอำนาจหรือการสร้างสรรค์อย่างเดียว
มีตัวอย่างชัดๆไหมคะว่า ไฟถูกใช้ในความหมายของการพิพากษา หรือชำระล้างยังไงบ้าง
มีเยอะเลยครับ ยกตัวอย่างเช่น ในพระธรรมฮีบรูบอกไว้ชัดเจนเลยว่า เพราะว่าพระเจ้าของเรานั้นทรงเป็นเพลิงที่เผาผลาญ
ฟังดูน่าเกรงขามมากกว่าน่าชื่นชมในแง่พลังนะคะ
หรือในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 30 บรรยายถึงพระพิโรธของพระเจ้าและพระชิวหา ลิ้นของพระองค์เหมือนไฟเผาผลาญ
ลิ้นเหมือนไฟเผาผลาญ นี่ก็ภาพของการพิพากษาชัดๆเลยค่ะ
ยังมีอีกครับ ในอิสยาห์บทที่ 4 พูดถึงการที่พระเจ้าจะทรงชำระล้างความบาปของเยรูซาเล็มว่า พระองค์จะทำด้วยจิตวิญญาณแห่งการพิพากษา และด้วยจิตวิญญาณแห่งการเผาผลาญ
การพิพากษากับการเผาผลาญมาคู่กันอีกแล้ว
และในพระธรรมมาลาคีบทที่ 3 ก็เปรียบเทียบการเสด็จมาของพระเมสสิยาว่า พระองค์จะเป็นเหมือนไฟของช่างถลุงแร่ ซึ่งไฟถลุงแร่ก็ใช้ความร้อนสูงในการเผาเพื่อแยกสิ่งเจือปน หรือสิ่งไร้ค่าออกไป
โอ้โห ตัวอย่างสนับสนุนเยอะมากจริง ๆ ค่ะ ทำให้เห็นภาพชัดเลยว่า ในพระคัมภีร์ไฟที่มาจากพระเจ้ามักจะถูกเชื่อมโยงกับการพิพากษา การชำระ การเผาสิ่งไม่ดี
ใช่ครับ ดังนั้นเมื่อเรานำข้อมูลทั้งหมดมาประกอบกัน ทั้งบริบทคำเทศนาของยอห์นที่เน้นการพิพากษาคนไม่กลับใจ พวกฟาริสีสดูสี ทั้งโครงสร้างประโยคที่เปรียบเทียบกับการเผาแกลบ ทั้งข้อเท็จจริงที่ว่าการรับพระวิญญาณส่วนใหญ่ไม่มีไฟ และความหมายทั่วไปของไฟในพระคัมภีร์ ก็พอจะนำเราไปสู่ข้อสรุปว่า การบัพติศมาด้วยไฟที่ยอห์นกล่าวถึงในมัทธิว 3.11 นั้น ไม่น่าจะหมายถึงประสบการณ์ของผู้เชื่อที่รับพระวิญญาณ หรือกระบวนการที่ทำให้ผู้เชื่อบริสุทธิ์ขึ้น ที่เรียกว่า sanctification หรือการชำระให้บริสุทธิ์เป็นหลักนะครับ แต่น่าจะหมายถึงการพิพากษาที่กำลังจะมาถึง ผู้ที่ไม่ยอมกลับใจอย่างแท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเล็งเป้าไปที่กลุ่มผู้นำศาสนาในเวลานั้น ที่ยอห์นกำลังเผชิญหน้า และตำหนิอย่างรุนแรงอยู่นั่นเองครับ ซึ่งน่าสนใจว่าถ้าเราไปดูพระกิตติคุณเล่มอื่น ๆ อย่างเช่น มาระโกหรือยอห์นที่บันทึกคำพูดของยอห์นเรื่องบัพติศมานี้เหมือนกัน บางเล่มก็พูดแค่บัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ โดยไม่ได้ใส่คำว่า และด้วยไฟเข้ามาด้วยซ้ำ การตีความแบบเชื่อมโยงไฟกับฤทธิเดชพระวิญญาณก็มีอยู่ และไม่ใช่เรื่องผิดที่จะมองว่าพระวิญญาณทรงมีพลังเหมือนไฟ แต่ถ้าเราเจาะจงดูเฉพาะบริบทของมัทธิวบทที่ 3 อย่างละเอียด การตีความว่าไฟในที่นี้สื่อถึงการพิพากษา ดูจะมีเหตุผลจากตัวบทและบริบทแวดล้อมมารองรับที่หนักแน่นกว่าครับ การเข้าใจแบบนี้ไม่ได้ลดทอนฤทธิเดชของพระวิญญาณนะครับ แต่ช่วยให้เราอ่านพระคัมภีร์อย่างระมัดระวังตามเจตนาของผู้เขียนในตอนนั้นๆ มากขึ้น
โอเคค่ะ ชัดเจนมาก ทีนี้ขออนุญาตไปต่อที่อีกประเด็นหนึ่งนะคะ ที่คนสงสัยกันเยอะไม่แพ้กันเลย บางทีก็มีเรื่องเล่าหรือปรากฏการณ์แปลกๆในสังคมคำถามก็คือ คริสเตียนหรือผู้ที่เชื่อในพระเจ้าแล้วเนี่ยสามารถถูกผีเข้าหรือถูกผีสิงได้ไหมคะ เรื่องนี้พระคัมภีร์ให้คำตอบว่าอย่างไรบ้างคะ
ครับคำถามนี้สำคัญมากนะครับ แล้วก็มีคำตอบที่ค่อนข้างชัดเจนในหลักการของพระคัมภีร์นะครับ หลักการสำคัญที่สุดที่เราต้องเข้าใจก็คือว่า ผู้เชื่อที่บังเกิดใหม่อย่างแท้จริง หรือที่เราเรียกว่าเป็นคริสเตียนแท้เนี่ยนะครับ จะมีองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเข้ามาสถิตอยู่ภายในชีวิตของเขาครับ ร่างกายของผู้เชื่อจึงถูกเปรียบว่าเป็นเหมือนวิหารของพระเจ้า และในพระธรรม1ยอห์น4ก็บอกไว้อย่างชัดเจนเลยว่า พระองค์ผู้ทรงอยู่ในท่านทั้งหลาย หมายถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยนะครับ ยิ่งใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ในโลก ก็คือหมายถึงมารซาตานและวิญญาณชั่วนั่นเองครับ
หมายความว่ายังไงคะในทางปฏิบัติ
หมายความว่าโดยหลักการแล้วนะครับ ผู้เชื่อแท้ๆที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ภายในเนี่ยไม่สามารถถูกผีสิงอยู่ demon possession นะครับ ในความหมายที่ว่าถูกควบคุมความคิดจิตใจและการกระทำไปโดยสมบูรณ์แบบเบ็ดเสร็จได้ครับ เพราะว่ามีฤทธิ์อำนาจสูงสุดของพระเจ้าซึ่งยิ่งใหญ่กว่า สถิตครอบครองอยู่ภายในตัวเขาแล้ว เหมือนมีเจ้าของบ้านตัวจริงที่แข็งแกร่งกว่าอยู่ข้างใน ผีหรือวิญญาณชั่วจึงเข้ามายึดครองบ้านทั้งหลังไม่ได้ ดังนั้นเราจึงไม่เคยพบตัวอย่างในพระคัมภีร์เลยนะครับ ที่มีการขับผีออกจากผู้เชื่อที่บังเกิดใหม่แล้ว การขับผีจะทำกับคนที่ไม่เชื่อ หรือยังไม่ได้ตัดสินใจต้อนรับพระเยซูเข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดครับ
อ๋อ ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่า บางครั้งผู้เชื่อเองก็อาจจะเผชิญกับการรบกวน หรือการโจมตี หรือการกดขี่จากมารซาตานได้ หรือบางทีก็เห็นคนแสดงอาการแปลกๆ ที่ดูเหมือนได้รับอิทธิพลจากวิญญาณชั่ว อันนี้เราจะอธิบายยังไงคะ ถ้าบอกว่าถูกสิงไม่ได้
ถูกต้องครับ ตรงนี้ต้องแยกแยะระหว่างการถูกสิงหรือ possession ซึ่งคือการถูกควบคุมโดยสมบูรณ์ กับการถูกกดขี่หรือรบกวน คือ oppression หรือ influence นะครับ ซึ่งผู้เชื่ออาจจะเผชิญได้ หากเปิดช่อง หรือละเลยการดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้าครับ ส่วนอาการแปลกๆ หรืออาการรุนแรงที่เราเห็นบันทึกไว้ในพระคัมภีร์นั้น มักจะเกิดขึ้นกับคนที่ไม่เชื่อ หรือคนที่เปิดช่องให้วิญญาณชั่วเข้ามามีอิทธิพล ซึ่งอาการก็มีหลากหลายรูปแบบครับ อาจจะจัดกลุ่มได้คร่าวๆ เช่น กลุ่มอาการทางร่างกายอย่างเช่น อยู่ๆ ก็ตาบอดหรือเป็นใบ้ พูดไม่ได้ ทั้งที่อาจจะเคยปกติมาก่อน หรือบางคนก็หูหนวกและเป็นใบ้ด้วย
ค่ะ
กลุ่มอาการทางพฤติกรรมและอารมณ์ เช่น มีอาการชักอย่างรุนแรง ล้มลง น้ำลายฟูมปาก กัดฟัน ตัวแข็ง การทำร้ายตัวเอง อย่างชายที่มีผีสิงที่อยู่ในอุโมงค์ฝังศพ ก็เอาก้อนหินทุบตีตัว มีพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรง ป่าเถื่อนผิดมนุษย์ จนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ชอบแยกตัวไปอยู่ในที่เปลี่ยว หรือมีพฤติกรรมผิดปกติทางสังคมมากๆ เช่น ไม่ใส่เสื้อผ้า
อืม หืม
กลุ่มอาการเหนือธรรมชาติ เช่น มีกำลังมากผิดปกติ สามารถหักโซ่ตรวนได้ พูดด้วยเสียงหรือบุคลิกที่เปลี่ยนไป บางทีก็รู้ว่ามีผีหลายตนอยู่ข้างใน หรือมีความรู้เหนือธรรมชาติ เช่น รู้ว่าพระเยซูเป็นใคร ทั้งที่ไม่เคยพบมาก่อน หรืออย่างกรณีนางทาสที่มีผีหมอดูเข้าสิง ก็สามารถทำนายทายทักเรื่องต่างๆ ได้ หรือแสดงท่าทีต่อต้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างรุนแรง แต่ก็มีบางกรณีเช่นกันนะครับ ที่อาจจะไม่ได้แสดงอาการทางกายออกมาให้เห็นชัดเจน แต่เป็นการเข้าควบคุมหรือดลใจระดับความคิด อย่างเช่นกรณีของยูดาสอิสคาริโอตที่พระคัมภีร์บอกว่าซาตานเข้าสิงใจเขา เพื่อผลักดันให้ออกไปทรยศพระเยซูครับ
ฟังดูน่ากลัวนะคะ แล้วพอพระเยซูหรือเหล่าสาวกทำการขับผีพวกนี้ออกไป ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับคนเหล่านั้นเป็นอย่างไรบ้างคะ อะไรคือเครื่องยืนยันว่าผีออกไปแล้วจริง ๆ ตามแบบพระคัมภีร์คะ
ครับ จุดนี้เป็นอีกประเด็นที่สำคัญ สิ่งที่พระคัมภีร์บันทึกไว้อย่างสอดคล้องกันและชัดเจนคือ เมื่อผีถูกขับออกไปแล้ว คนเหล่านั้นจะกลับคืนสู่สภาวะปกติอย่างชัดเจนและทันทีครับ ไม่ใช่มีอาการแปลกๆค้างอยู่ ตัวอย่างเช่น สติปัญญาและพฤติกรรมกลับมาเป็นปกติ คนที่เคยดุร้ายควบคุมตัวเองไม่ได้ ก็กลับมามีสติสัมปชัญญะดี พูดจารู้เรื่อง นั่งลงอย่างสงบเรียบร้อย จากที่ไม่ใส่เสื้อผ้าก็กลับมานุ่งห่มเสื้อผ้าอย่างคนปกติทั่วไป
อ๋อ ทันทีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ความบกพร่องทางร่างกายหายไป คนที่เคยเป็นใบ้ก็กลับมาพูดได้ทันที คนที่เคยมองไม่เห็นก็กลับมามองเห็นได้ สามารถกลับไปใช้ชีวิตปกติในสังคมได้ อย่างชายที่ถูกผีหมู่สิงพอหายดีแล้ว พระเยซูก็ให้เขากลับไปหาครอบครัวและเล่าเรื่องพระคุณพระเจ้าได้ ความสามารถเหนือธรรมชาติที่มาจากผีหายไป ในกรณีหญิงสาวทาสที่มีผีมอดูพออัครทูตเปาโลขับผีออก ความสามารถในการทำนายทายทักของเธอก็หายไปทันที จนทำให้นายของเธอเสียผลประโยชน์ไปเลยครับ
โห ชัดเจนมาก
ดังนั้นผลลัพธ์ของการขับผีที่แท้จริงตามแบบพระคัมภีร์คือ การฟื้นฟูให้กลับสู่สภาพปกติครับ การมีสติ การควบคุมตัวเองได้ และการหายจากอาการผิดปกติต่างๆ ครับ
แล้วมีข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ หลังจากที่ผีถูกขับออกไปแล้ว คนคนนั้นควรทำอย่างไรต่อ
มีครับ และเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ พระเยซูเคยตรัสสอนเรื่องนี้ไว้เป็นคำอุปมาในพระธรรมมัทธิว เกี่ยวกับผีโสโครกที่ถูกขับออกไปแล้ว พระองค์เปรียบเทียบว่า เมื่อผีออกจากคน มันจะพเนจรไปหาที่พัก แต่เมื่อหาไม่ได้ มันจะคิดว่าข้าจะกลับไปที่บ้านของข้าที่ข้าจากมานั้น พอมันกลับมา พบว่าบ้านนั้นว่างอยู่ ทั้งยังกวาดและตกแต่งไว้เรียบร้อย ซึ่งบ้านในที่นี้หมายถึงชีวิตหรือจิตใจของคนคนนั้นนะครับ
ค่ะ
มันก็จะกลับไปชวนเพื่อนผีที่ร้ายกว่าตัวมันเองอีกเจ็ดตน ให้เข้ามาอาศัยอยู่ด้วยกัน แล้วในที่สุดสภาพของคนคนนั้นก็จะเลวร้ายยิ่งกว่าตอนแรกซะอีก
อืม
คำสอนนี้ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการเติมเต็มครับ การที่ผีออกไปแล้วนั้นยังไม่เพียงพอ บ้านหรือชีวิตของคนนั้นจะต้องไม่ถูกปล่อยให้ว่างเปล่าอยู่ แต่จะต้องต้อนรับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เข้ามาสถิตครอบครองแทนที่ เพื่อเป็นเจ้าของบ้านที่แท้จริง และป้องกันไม่ให้วิญญาณชั่วสามารถกลับเข้ามาได้อีก หรือกลับมาในสภาพที่แย่กว่าเดิม ดังนั้นการช่วยเหลือคนที่มีปัญหาเรื่องวิญญาณชั่ว จึงต้องควบคู่ไปกับการนำเขาให้มารู้จักพระเจ้า ต้อนรับพระองค์ และรับการเติมเต็มจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ นี่คือการแก้ปัญหาที่สมบูรณ์
เป็นประเด็นที่สำคัญมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ ทีนี้มีอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่ดิฉันคิดว่าน่าสนใจ แล้วก็บางทีอาจจะช่วยให้เรามีมุมมองเพิ่มเติมในการทำความเข้าใจสถานการณ์แปลก ๆ ที่เกิดขึ้นเป็นกลุ่ม ที่เราอาจจะเคยเห็นในสังคมได้บ้าง คือเรื่องที่เรียกว่า mass hysteria หรืออาการคลุ้มคลั่งหมู่ อันนี้มันคืออะไรคะ พอจะอธิบายให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
มันหมายถึงภาวะที่คนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมักจะมีความสัมพันธ์กัน หรืออยู่ในสถานการณ์กดดันคล้าย ๆ กันเนี่ย เกิดอาการผิดปกติทางอารมณ์ หรือบางครั้งก็แสดงอาการทางร่างกายออกมาคล้าย ๆ กัน ในเวลาไล่เลี่ยกัน โดยที่อาการเหล่านั้นไม่ได้มีสาเหตุทางกายภาพที่ชัดเจนมารองรับนะครับ เช่น ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อโรค ไม่ได้เกิดจากสารพิษในสิ่งแวดล้อม หรือปัจจัยทางกายภาพอื่น ๆ ที่สามารถตรวจวัดได้
อ้าว ถ้าไม่ได้เกิดจากสาเหตุทางกายภาพ แล้วมันเกิดจากอะไรได้ล่ะคะ ฟังดูแปลกๆนะคะ
ใช่ครับ มันอาจจะฟังดูแปลก แต่สาเหตุหลักๆ มักจะมาจากปัจจัยทางจิตใจและสังคมครับ ตัวอย่างเช่น ความเครียด ความวิตกกังวล หรือความกดดันที่คนในกลุ่มนั้นกำลังเผชิญอยู่ร่วมกัน อาจจะเป็นความกลัว ความไม่แน่นอน หรือความคับข้องใจบางอย่าง
อืม
การส่งผ่านทางอารมณ์หรือ emotional contagion นะครับ หรือที่เรียกว่าอารมณ์มันติดต่อถึงกันได้ง่ายในกลุ่มคน โดยเฉพาะในกลุ่มที่มีความเชื่อร่วมกัน หรือมีความผูกพันกันสูง เห็นคนหนึ่งแสดงอาการก็อาจจะกระตุ้นให้คนอื่นรู้สึกหรือแสดงอาการตามไปด้วยโดยไม่รู้ตัว
ค่ะ
ความเชื่อที่ฝังแน่นในกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติ เรื่องไสยศาสตร์ ผีสาง หรือคำสาปต่างๆ ซึ่งทำให้พวกเขาพร้อมที่จะตีความอาการต่างๆ ว่าเกิดจากสิ่งเหล่านั้น หรือข่าวลือหรือข้อมูลที่คลาดเคลื่อนที่แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วในกลุ่ม และสร้างความตื่นตระหนกหรือความเชื่อผิดๆขึ้นมา
อ๋อ
ปัจจัยเหล่านี้มันผสมผสานกัน และสามารถกระตุ้นให้เกิดอาการทางจิตใจที่แสดงออกทางร่างกายหรือ psychosomatic symptoms นะครับ ขึ้นมาพร้อม ๆ กันในกลุ่มคนได้ครับ
แล้วอาการที่แสดงออกมามันเป็นแบบไหนได้บ้างคะ
อาการก็หลากหลายมากครับ ตั้งแต่ระดับที่ไม่รุนแรงนัก เช่น รู้สึกเพลีย วิงเวียนศีรษะ ปวดหัว คลื่นไส้ หายใจไม่ออก ใจสั่น หรือเป็นลมหมดสติไปพร้อม ๆ กันหลายคน ไปจนถึงอาการที่ดูรุนแรงและแปลกมากขึ้น เช่น การร้องไห้คร่ำครวญ หัวเราะ หรือกรีดร้องออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ การมีอาการสั่น ชักกระตุก หรือแสดงพฤติกรรมที่ดูเหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้ หรืออยู่ในภาวะมึนงง สับสน คล้ายๆ กับสติหลุดลอยไปพร้อม ๆ กันเป็นกลุ่มใหญ่ก็มีรายงานไว้ครับ
ฟังดูเหมือนในหนังเลยนะคะ เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริง ๆ ในประวัติศาสตร์ หรือในยุคปัจจุบันบ้างไหมคะ ที่พอจะยกตัวอย่างได้
มีบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ และมีรายงานในยุคปัจจุบันอยู่เรื่อยๆ ครับ ตัวอย่างที่มักถูกอ้างถึงบ่อยๆ ก็เช่น คดีล่าแม่มดที่ซาเลม ในอเมริกาช่วงศตวรรษที่ 17 ที่เริ่มต้นจากเด็กสาวกลุ่มหนึ่งแสดงอาการผิดปกติ แล้วกล่าวหาคนอื่นว่าเป็นแม่มด จนลุกลามกลายเป็นความวุ่นวายครั้งใหญ่ หรือเหตุการณ์ระบาดของเสียงหัวเราะที่แทนซาเนียในปี 1962 ที่เริ่มจากนักเรียนไม่กี่คน แล้วลามไปทั่วโรงเรียนและชุมชนใกล้เคียง จนต้องปิดโรงเรียนไปหลายเดือน
โห
หรือแม้แต่ในเราเองก็อาจจะเคยได้ยินข่าวนักเรียนในโรงเรียนตามต่างจังหวัด เป็นลมหมดสติพร้อมกันหลายสิบคน ซึ่งบางครั้งก็เกิดขึ้นหลังจากมีข่าวลือเรื่องผี หรือเรื่องสิ่งลี้ลับในโรงเรียนเป็นต้นครับ การทำความเข้าใจเรื่อง mass hysteria นี้ไม่ได้หมายความว่าเราปฏิเสธความเป็นไปได้ของเรื่องฝ่ายวิญญาณนะครับ แต่เป็นการเพิ่มอีกมุมมองหนึ่ง ทางจิตวิทยาและสังคมวิทยา ที่ช่วยให้เราพิจารณาปรากฏการณ์ทางสังคมที่ซับซ้อน หรือดูแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นเป็นกลุ่มได้อย่างรอบด้านมากขึ้น ก่อนที่จะด่วนสรุปว่าเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งเพียงอย่างเดียวครับ
เอาละค่ะวันนี้เราก็ได้เจาะลึกกันพอสมควรเลยนะคะใน 2 ประเด็นทำให้เราเข้าใจได้ว่าปรากฏการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา มันอาจจะมีคำอธิบายได้จากหลาย ๆ มุม ไม่ใช่แค่ด้านเดียวเสมอไปนะคะ ขอสรุปสิ่งที่เราคุยกันในวันนี้สั้น ๆ นะคะ ประเด็นแรก บัพติศมาด้วยไฟที่ยอห์นผู้ให้บัพติศมากล่าวถึง เมื่อพิจารณาจากบริบทที่ท่านกำลังเผชิญหน้ากับผู้ที่ไม่กลับใจ และความหมายโดยรวมของคำว่าไฟในพระคัมภีร์ ดูเหมือนจะให้น้ำหนักไปที่ความหมายของการพิพากษาที่จะเกิดขึ้นกับผู้ที่ไม่เชื่อ มากกว่าที่จะเป็นประสบการณ์รับไฟแห่งฤทธิเดชที่ผู้เชื่อทุกคนจะได้รับพร้อมกับการรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ ประเด็นที่ 2 คริสเตียนถูกผีสิงได้หรือไม่ หลักการสำคัญจากพระคัมภีร์ก็คือ ผู้เชื่อแท้ที่บังเกิดใหม่และมีพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ จะไม่สามารถถูกผีสิง ในลักษณะที่ถูกควบคุมโดยสมบูรณ์ได้ค่ะ เพราะมีฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่กว่าอยู่ภายใน อย่างไรก็ตามผู้เชื่ออาจเผชิญกับการรบกวนหรือกดขี่ได้ หากเปิดช่อง ส่วนอาการรุนแรงต่างๆ ที่บันทึกในพระคัมภีร์นั้นมักเกิดกับผู้ที่ยังไม่เชื่อค่ะ และการขับผีตามแบบอย่างในพระคัมภีร์ จะนำมาซึ่งการฟื้นฟูสู่สภาวะปกติอย่างชัดเจนและทันที และสิ่งสำคัญอย่างยิ่งหลังจากนั้นคือ การต้องต้อนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาครอบครองจิตใจแทนที่ เพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณชั่วกลับมาทำร้ายได้อีก สุดท้ายเราก็ได้ทำความรู้จักกับปรากฏการณ์ mass hysteria หรืออาการคลุ้มคลั่งหมู่นะคะ ซึ่งเป็นมุมมองทางจิตวิทยาและสังคมวิทยา ที่ช่วยอธิบายอาการทางอารมณ์หรือร่างกายที่เกิดขึ้นเป็นกลุ่ม ซึ่งอาจมีสาเหตุมาจากปัจจัยทางจิตใจและสังคมได้ด้วยทำให้เรามีมุมมองที่รอบด้านมากขึ้นในการพิจารณาเหตุการณ์ต่างๆ ค่ะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ คิดเห็นอย่างไรเรื่องบัพติศมาด้วยไฟ และการถูกผีสิงตามความเข้าใจในพระคัมภีร์นี้ ส่งความคิดเห็นเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ กลับมาพบกับ BibleStep ได้ใหม่ ที่นี่ ที่เดียว